สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการ ตรวจสุขภาพอาบน้ำกระตุ้นวัคซีนประจำปีสำหรับ น้องแมว อายุ ประมาณ 8-10 ปี ก็เป็นแมวที่อายุค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วแต่ว่าสภาพเส้นขนยังสวยงาม ก่อนหน้านี้ แมวตัวนี้เคย เป็นโรคเบื่ออาหาร สำหรับอาการเบื่ออาหารซึ่งหาสาเหตุไม่เจอ ตลอดระยะเวลาที่เขาไม่กินอาหารเกือบเดือน2เดือน แล้วเขาสามารถบูตร่างกายกลับมาอ้วนท้วนสมบูรณ์ได้แล้วกลับมากินอาหารเองได้ จากตัวนี้คุณหมอสันนิษฐานว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทำให้เขาเบื่ออาหารไปค่ะ
ก็ตรวจจากสาเหตุนะคะ ก็ไปอัลตร้าซาวด์ทุกอย่างมาแล้วค่ะ ผลเลือดปกติเจอแค่ไขมันในช่องท้องอักเสบเพียงเล็กน้อยก็คงเกิดจากที่สาเหตุไขมันในช่องท้องอักเสบนะคะ ก็เลยไม่กินอาหาร
ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เหมือนกับ น่าจะเป็นเคสที่ เอาไว้เป็นตัวอย่างสำหรับแมวที่ เบื่ออาหารแล้วไม่กินอะไรเลยแม้กระทั่งเราพยายามที่จะฟีดอาหารพยายามที่จะป้อนอาหารให้ แม้กระทั่งน้ำ ในช่วงระยะเวลาที่เขาไม่ทานอาหาร ตลอดระยะเวลา1เดือนนั้นได้มาทำการให้เราดูแลรักษาหรือว่าแอดมิดอยู่อันยอง คุณหมอก็ได้ให้ช่วยให้เขาแบบ มีชีวิตอยู่ด้วยการให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดให้น้ำเกลือทางผิวหนังแล้วก็ให้ยาบำรุงแล้วก็พยายามป้อนอาหารป้อนน้ำได้ให้ได้มากที่สุดทำ อย่างสม่ำเสมอทุกวันเพื่อไม่ให้ ตัว ระบบย่อยอาหารเขาหยุดการทำงานไปถึงแม้ว่า จะเป็นการป้อนโดยที่อาจจะไม่กินก็อย่าเพิ่งเสียกำลังใจ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวอย่างสำหรับแมวที่ไม่กินอาหารแต่ว่าเขายังมีเหมือนกับมีร่างกายที่ยังแข็งแรงมีแววตาอยู่แต่ว่าอาจจะอ่อนเพลียและก็ซึมแต่ว่าการที่จะช่วยให้เขาผ่านช่วงระยะเวลาที่เขาไม่มีความอยากอาหารมาได้ก็ อยากให้ทุกท่านไม่ควรปล่อยวางหรือว่าปล่อยทิ้งเฉยๆโดยหมดกำลังใจที่จะรักษา ก็ขอให้พยายาม หาวิธีทุกวิธีทางเพื่อที่จะหาสาเหตุและก็ประคับประคองให้เขาผ่านช่วงชีวิตช่วงนั้นไปได้ซึ่งตัวนี้ก็เป็น ตัวหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่า คุณหมอที่ให้การดูแลสำหรับแมวตัวนี้ตอนแรกเราคิดว่าแมวตัวนี้เขาอาจจะไม่สามารถที่จะมีชีวิตต่อได้เพราะว่าเขาไม่กินอะไรเลยเขาปฏิเสธอาหารปฏิเสธน้ำซึ่งตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นภาวะในช่วงหนึ่งที่เขาเกิดความเบื่ออาหารและก็อาจจะไม่ได้ใช้พลังงานทำให้เขาไม่มีความกระตือรือร้นหรือว่าไม่ได้ขยับเขยื้อนหรือว่าไม่มีความอยากอาหารเพราะว่าอาจจะไม่มีกิจกรรมเลยสำหรับแมวที่เริ่มอายุ สูงขึ้นหรือว่าเข้าสู่วัยชรา ก็จะเจอปัญหาที่ไม่มีความอยากอาหาร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณหมอก็ได้พา ไปตรวจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตรวจเลือดเพื่อหาสาเหตุ แล้วก็ตรวจพวก การทำการ อัลตราซาวด์เพื่อหาสาเหตุว่าในช่องท้องส่วนที่เรามองไม่เห็นนี้ว่าเจออะไรไหมบางตัวอาจจะมีพวกก้อนเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บางตัวอาจจะมี ก้อนเนื้องอกในช่องท้อง รวมทั้งอาจจะเป็นฝีหนอง ก้อนฝีหนอง หรือการอักเสบอื่นๆ นอกจากไขมันอักเสบก็เป็นได้ อาจจะมีเรื่องของตับอ่อนอักเสบ มดลูกอักเสบในตัวที่ เกิดการติดเชื้อหรืออะไรในร่างกายนะคะ ส่วนคนนี้ตรวจแล้วไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไรค่ะ ผลเลือดทั้งหมดก็ยังปกติดีค่ะ มีเพียงอาการเบื่ออาหารที่ไม่ยอมกินข้าวเองนะคะ ไปไปมามา ก็เราให้วิธีการดูแลเบื้องต้นคือให้กลับไปบ้านให้เจ้าของคอยป้อนคอยฟีดให้เขานะคะ ผ่านไประยะเวลาหนึ่งเขาก็กลับมากินเองได้ แล้วก็กลับมามีร่างกายที่อ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ได้อย่างปกติเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกัน เพราะว่า แมวอยู่ดีเบื่ออาหารโดยที่ตรวจอะไรก็ตามดูค่อนข้างปกติก็ไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรที่ร้ายแรงค่ะ แต่ว่าไม่ยอมทานเอง ผลก็คือเจ้าของอาจจะต้องมีความใส่ใจแล้วก็มีเวลาให้นะคะ การคอยป้อนเขาเรื่อยๆ ก็ช่วยให้ทางเดินอาหารของเขายังคงแอคทีฟทำงานได้เป็นปกติอยู่ แต่ถ้าท่านใดไม่มีเวลาปล่อยให้เขาแบบอยู่ไปโดยที่ไม่ได้กินอาหาร กระเพาะอาหารก็อาจจะเกิดกรดหลั่งเยอะ มีการอักเสบ มีการคลื่นไส้อาเจียนเพิ่มเติม โรคต่างๆที่จากที่ไม่ได้เป็นอะไรมากก็อาจจะเริ่มซึมเบื่ออาหารผอมลงอย่างรวดเร็วได้ค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับ เป็นตัวหนึ่งที่เบื่ออาหารอย่างรุนแรงไม่กินอะไรเลยระยะเวลาประมาณ1เดือน เราก็ใจหายเหมือนกันแต่ว่าทำการตรวจครบทุกอย่างครบทุกโรคเจ้าของก็ โอเคเราก็ตัดสินใจร่วมกันว่า เราจะประคับประคองด้วยการ ให้คุณหมอที่อันยองให้น้ำเกลือไปให้แล้วก็ ตรวจดูแล แล้วก็ทำการแอดมิดเพื่อเฝ้าสังเกตอาการอยู่ประมาณ1สัปดาห์ผลออกมาก็คือเขาก็ยังไม่มีความอยากอาหารแต่ว่าเราก็คือป้อนอาหารให้อาหารเป็นอาหารให้พลังงาน กับน้องแมว แม้จะป้อนเพียงนิดหน่อยก็ทำให้ได้พลังงานไปใช้ในร่างกายทำให้ลำไส้ได้ทำงานอยู่ทุกๆวันก็จะทำให้ สภาพร่างกายน้อง ที่อ่อนแรงหรือว่าอาจจะไม่ร่าเริงอาจจะ กลับมาเพราะว่าร่างกายก็ยังได้รับสารอาหารอยู่บ้างถึงแม้ว่าจะไม่มีความอยากอาหารแต่เราใส่ใจ ตรงนี้ก็ ทำให้เราได้พูดคุยกับเจ้าของเจ้าของก็นำน้องกลับไปที่บ้านแล้วก็ดูแลกันโดยใช้ วิธีการที่เรารักษาหรือว่าทำให้ดูอยู่ที่อันยองก็คือป้อนอาหารป้อนน้ำไปเรื่อยๆทุก6ชั่วโมงทุก4ชั่วโมงแล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพหมั่นดูแลความสะอาดอาบน้ำจนทำให้น้องกลับมาอีกครั้งโดยที่กลับมาคราวนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมกลับมามีความอยากอาหารเหมือนเดิมก็วันนี้ก็มาทำการกระตุ้นวัคซีนประจำปีแล้วก็ป้อน พวกยาถ่ายพยาธิแล้วก็ เหมือนกับหยอดป้องกันปรสิตภายนอก ทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงก็ อาจจะเหมือนกับแมวได้แมวตัวใหม่กลับมาอีกครั้งก็คือแมว9ชีวิตนั่นเองสำหรับตัวนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาใจสู้แล้วก็เจ้าของก็ใส่ใจสุขภาพน้องแมวทำให้เราได้เจอน้องอีกครั้งซึ่งแมวตัวนี้ก็เป็นแมว คล้ายๆพันธุ์เปอร์เซียผสมมี3สี สีเมอร์ก็วันนี้ก็ฉีดวัคซีนไปแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการพร้อมกับตัดขนเพื่อที่จะดูแลได้ง่ายขึ้นทำให้แบบเหมือนกับ เขาเด็กลงเวลาที่แมวที่แบบขนยาวๆลุงลังเวลาตัดแต่ง ขนให้พอเหมาะก็จะทำให้เขายังพอมีขนปกป้องร่างกายแล้วก็จะเหมือนกับแมวนั้นกลับมา baby face อีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ทำครบทุกอย่างแล้วก็ตรวจสุขภาพกับคุณหมอด้วยก็ทำให้เราดีใจแล้วก็ได้แมวตัวใหม่กลับขึ้นมาสำหรับท่านใดที่มีแมวหรือว่าเลี้ยงแมวแล้วเกิดภาวะเดียวกันแมวเบื่ออาหารก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะที่สิ่งสำคัญพามาหาหมอให้หมอตรวจสุขภาพดูว่ามีความผิดปกติทางร่างกายใดๆหรือไม่ถ้าหากว่ามีไม่มีเราก็ใช้วิธีการดูแลแบบตัวนี้นะคะสวัสดีค่ะ